บทพากย์เอราวัณ อินทรชิตบิดเบือนกายิน เหมือนองค์อมรินทร์ ทรงคชเอราวัณ ช้างนิรมิตฤทธิแรงแข็งขัน เผือกผ่องผิวพรรณ สีสังสะอาดโอลา สามสิบสามเศียรโสภา เศียรหนึ่งเจ็ดงา ดังเพชรชรัตรูจี งาหนึ่งเจ็ดโบกขรณี สะหนึ่งย่อมมี เจ็ดกออุบลบันดาล กอหนึ่งเจ็ดดอกดวงมาน ดอกหนึ่งแบ่งบาน มีกีบได้เจ็ดกีบผกา กีบหนึ่งมีเทพธิดา เจ็ดองค์โสภา แน่งน้อยรำเภานงพาน นางหนึ่งย่อมมีบริวาร อีกเจ็ดเยาวมาน ล้วนรูปนิรมิตมารยา จับระบำลำลายสายหาง ชำเลืองห้างตา ทำทีดังเทพอัปสร มีวิมานแก้วงามบวร ทุกเกตกุญชร ดังเวไชยันต์อมรินทร์